ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์เซียนหนองคายค่ะ
ครับครับครับสวัสดีครับ
ค่ะเป็นไงอาจารย์อันสงกรานต์นั้น ได้ไปเที่ยวไสบ่ค่ะอาจารย์
บ่ครับบ่ได้ไปสิไปเสบ่ได้เลยล่ะอยู่กำอยู่เวียน
<laughs> อยู่กับยูเว่นดีทำงานบ่ค่ะอาจารย์
เฮ็ดงานอย่างเดียว
อุ้ยจะแม่นสิเอาเงินไปเก็บไว้ไสเนาะอาจารย์เนาะ
โอ้ยเบื่อแต่มองไปนะ
<laughs> เนาะเอาเข้าเรื่องเลยเนาะอาจารย์เฮาบัดนี้
งวด
<laughs> แซวเล่นหยอกนะคะแอดมักหยอก บัดนี้อ่า นี่เด้อค่ะย้อนหลังงวดที่แล้วเนาะค่ะอาจารย์ป้าดเข้าเจ็ดสองเนาะค่ะเข้าที่ในตารางก็มีสองมีเจ็ดมีห้าเลขวิ่งกับเข้าที่เจ็ดไหมค่ะอาจารย์
ครับ
งวดนี้ก็ผ่านอีกแล้วเนาะค่ะถือว่าผ่านห้ามาอยู่เด้ค่ะแต่ว่าเป็นมาลางเนาะออกแปดห้าเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
อ่ะ เนี่ย ก็ สองสองเจ็ดเลขออกสองสองเจ็ดเนาะ
ครับมันออกตัวกลับ
อืมแต่อาจารย์จับให้เจ็ดสองเป็นตัวกลับเนาะค่ะ
ครับ
เก้าเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าสองเกือบแตกสามตัวตัวนี้ไหมเก้าเจ็ด
แต่จังว่าล่ะอันนั้นไปซื้อแต่อันนั้นล่ะ
มันดังมันดังมันดังโพดคนสวยเพิ่นเลยบ่ให้ออกอ้าย
บ่ตัด โอ้ย
คนสวยคนงามเพิ่นเลยเอาไปทางอื่นเพิ่นเลยบ่ให้เก้ามาแม่งค่ะ เพิ่นเลยเอาสองมาใส่เป็นสองตัวโอ้ยงวดนี้คนงามคนสวยเอ้ยอย่าเอาไปทางอื่นเด้อให้มาตรงๆเนาะค่ะเนาะ
จังว่า แม่น
มันดังนี่อาจารย์เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนี่โอ้ยเพิ่นว่าไปทางใดเลขเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนี่บ่มีค่ะบ่มีขายเนาะ
แม่นบ่
แล้วก็อันด้วยก็เลยกลายเป็นว่า
เอาไอ้ตีตารางแล้วบ่
บ่แล้วอันอันให้เพิ่นเบิ่งอยู่งอย้อนหลังนี่ อันนี้บัดนี้ขอย้อนหลังอีกงวดนึง
อ๋ออ๋อ อ๋อ
ย้อนหลังอีกงวดหนึ่งหนึ่งเมษายนหกแปดอ่าอีกรอบหนึ่งนะอีกอันหนึ่ง ใจเย็นๆนะอาจารย์ หิวข้าวแล้วบ่เดี๋ยวนี้
บ่ล่ะ
อ่า ค่ะหนึ่งเมษายนเนาะค่ะเจ็ดแปดเนาะค่ะเลขออกแปดเจ็ดอันนี้ก็เข้าเป็นตัวกลับเนาะอาจารย์เนาะ
ครับครับ
มันออกอีหยังเฮ้อสามตัวอาจารย์
หก แปดเจ็ด
อ่าออกหกแปดเจ็ดเนาะค่ะเข้าเป็นตัวกลับ แปดเจ็ดมีเนาะค่ะ แปดเจ็ดก็มีข้างล่างสามหกสไตล์เดิมค่ะอาจารย์เหมือนเดิมกับชุดอ่างวดที่สิบหก
ครับ
เมษายนคือกันเนาะเลขสไตล์เดียวกันก็คือเข้าเป็นตัวกลับ บนแล้วก็มีสามอยู่แถวกลางคือกันโอ้ให้เพิ่นเบิ่งคักๆก่อน ให้เพิ่นเบิ่งก่อนเนาะเบิ่งใส่กันแล้วเลขวิ่งเจ็ดก็เข้าเนาะค่ะ อาจารย์ให้ห้าแปดตั้งแต่งวดที่แล้วนี่แปดห้าห้าแปดเห็นปะห้าแปดก็มี
ครับ
มาออกงวดนี้ล่างเนาะเลขอาจารย์นี่ต้องย้อนหลังนี่เมืองส่งนี่ต้องเอา
ออกน้ำกลน มันออกน้ำกลน
อืมต้องเอางวดอันนี้มานี่ค่ะสองงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ เอฟ ซี เบิ่งก่อนเนาะค่ะดูก่อนมาอ่าหนึ่งเมษายนห้าห้ากับสามมาล่างเนาะค่ะอ่างวดหนึ่งเมษายนนี่สามเพิ่นลงล่างเนาะค่ะคือสามหกบัดนี้งวดนี้ก็ลงล่างออกแปดห้าสามนี่หนึ่งเมษายนอยู่ที่หลักสิบไหมค่ะสามหกเนาะบัดนี้ห้างวดนี้อยู่ที่หลักหน่วยลงล่างเนาะค่ะอยู่อ่าอยู่หม่องเก่าค่ะอยู่หม่องอ่าตารางที่แถวล่างคือแถวที่สองแบบเดียวกันเนาะเลขล่างของอาจารย์จับทิศทางเลขวิ่งเจ็ดเข้าสองงวดแล้วเนาะค่ะเจ็ด
ครับ
ค่ะก็อ่างวดที่เราอาจารย์ให้วิ่งหาเนาะวิ่งหาปรากฏว่าเพิ่นมาออกอ่างวดนี้เนาะหาของอาจารย์ไหมแต่ว่าเจ็ดกับเขาอยู่ค่ะงวดนี้ก็ถือว่าผ่านแล้วก็เกือบแตกสามตัวระวังเด้องวดนี้เลขงวดหนึ่งเมษายนนี่แถวล่างมันจะมาออกอ่ารัฐบาลไทยงวดนี้เนาะค่ะแถวล่างหนึ่งเมษา
ครับ
<laughs> หลักศูนย์ <laughs> เอาบัดนี้ก็สิไปงวดใหม่เนาะค่ะให้เบิ่งก่อนสำหรับแนวทางของอาจารย์เซียนหนองคายใครที่ชื่นชอบก็กดติดตามไว้เนาะค่ะกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆเด็ดๆจากทางช่องทางรายการจักปีแล้วอาจารย์อยู่ในวงการมานี่
จำบ่ได้มันเจ็ดแปดปีแล้วบ่
อาจารย์เซียนเนาะตะกี้ก็โอ้ถือว่าหนึ่งในตองอูคือกันนี่เนาะอาจารย์เนาะ
โดนแล้ว ครับ
สองพฤษภาคมหกแปดนะงวดนี้เป็นสองพฤษภาไม่ได้ออกวันที่หนึ่งเลย
วันที่สอง
จ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวตีตารางแป๊บนึงนะอาจารย์
ครับ
ตีตารางแป๊บเดียวนึงดอกจ้ะบ่ดนไม่นานไม่นานคันเข้าเข้าติดกันสี่หางวดบนนี้เลขอาจารย์งวดนั่นก็จำได้เนาะค่ะเดี๋ยวจะทำสถิติแล้วก็จะเอามาลงให้ เอฟ ซี ดูว่าเลขแนวทางของอาจารย์เซียนหนองคายเนี่ยเข้าติดกันคันเข้านี่เข้าจักงวดเนาะค่ะคันเว้นนี่เพิ่นสิเว้นจักงวดเนาะค่ะเดี๋ยวแอดจะทำให้แล้วก็เป็นคลิปหน้าเนาะค่ะขอเป็นคลิปหน้า
มันเข้าครับ
อืม
มันมันเข้าเข้าหกเจ็ดงวดพุ่นแล้ว
จ้ะจะเอามาเสนอให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งนำเนาะอาจารย์เนาะ เพราะว่า
ไปเอฟซีเพิ่นรู้อยู่ดอกเพิ่นรู้อยู่ดอก เพิ่นรู้ดี
เพิ่นฮู้ดีอยู่บางคนที่เข้ามาใหม่เพิ่นก็เพิ่งติดตามจังซี่เพิ่นก็อาจสิบ่ทันรู้แหมค่ะอาจารย์
ครับ
จ้า เอา หลายปีมาแล้ว
เดี๋ยวคลิปเลขล่าง
ฮะ
คลิปเลขล่างเสียงสองคู่เท่านั้นล่ะเป๊ะๆโลด
เอาเลขล่างมาเลยบ่เอาเลยบ่
บ่แล้วเอ่อคือว่าเว้า
งวดคลิปหน้า
เอ่อคลิปหน้าก็เลขล่างบ่ให้หลายตัวดอกให้สองคู่พอ
โอ้ยแข็งๆแล้วเนาะอาจารย์เนาะบัดนี้ก็ อ่าเป็นคลิปหน้าก็พอดีล่ะสรุปอ่าทิศทางเลขของอาจารย์แต่ละงวดแบบใด สิเริ่มต้นเฮ็ดหนึ่งถึงสิบเนาะเอาน้องหนึ่งถึงสิบเลย
ครับครับ
จ้ะเอาอาจารย์แถวบนมีหยังนะคะมาค่ะ
เสียบนในตารางมีเจ็ดหกสาม
มีเจ็ดมีหก มีสามค่ะ
สี่แถวล่างสี่แปดหนึ่ง
มีสี่มีแปดมีหนึ่งเนาะค่ะ
ครับเลข
เลข วิ่งจ้า
เลขวิ่งเลขเลี้ยงจะ วิ่ง หก กับเจ็ดเน้นที่เจ็ดคือเก่า
วิ่งหกกับเจ็ดเน้นที่เจ็ดก็คือเอาหกขึ้นก่อนเนาะวิ่งหกลองเจ็ดเนาะ
ครับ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 
วิ่งหกเนาะค่ะ ตัวรองก็คือเจ็ดเนาะค่ะ จ้ะ
เอา เอาบ้านไอ้จับคู่บ้านนี่
จ้ามาจ้ะ
จับคู่ไอ้ลักหกก้อนหกสาม
มีหกสามค่ะ
หกสี่
หกสี่ค่ะ
หกเจ็ดหามันกอดข้อกัน
หกเจ็ดค่ะ
เอาลักเจ็ดบ้านเนี่ย
จ้า
ลักเจ็ดกะเจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดสาม
เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดสามจ้า
ครับ
สามตัว
สามตัวบน
จ้ะ
สามหาง สี่หนึ่งเจ็ด
สี่หนึ่งเจ็ดค่ะ
สี่หนึ่งหก
สี่หนึ่งหกค่ะ
หกเจ็ดสี่
หกเจ็ดสี่ค่ะ
นั่นแหละ บัดนี้ขีดเส้นใต้กับสี่ หนึ่งเจ็ดสี่หนึ่งหกสองหางเท่านั้นแหละ
สี่หนึ่งยังก่อนสี่หนึ่งหกกับ
สี่หนึ่งเจ็ด
สี่หนึ่งเจ็ดตัวเน้นคือสี่หนึ่งเจ็ดแล้วก็สี่หนึ่งหกบ่ค่ะ
อ่า ครับบัดนี้ขีดเส้นใต้สองตัว
จ้ะ
หกหกเจ็ด
ตัวเน้นมีหกเจ็ดบ่ค่ะ
ครับหกเจ็ดแล้วก็เจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่เท่านั้นแหละ
เจ็ดหนึ่ง
ผู้ใดมักตัวอื่นก็เอา
จ้ะเจ็ดหนึ่งเนาะค่ะ แล้วก็เจ็ดสี่เนาะค่ะตัวเน้นเนาะอันนี้อาจารย์เน้น
ครับ ครับ
ตัวบ่เน้นก็เอาโลด เอฟ ซี ตัวบ่เน้นก็ติดไว้
มันบ่แน่เสมอไปดอกเอาไว้โลด
แม่นจ้ะเน้นคือหกแล้วค่ะวิ่ง เอาอันนี้เอาบนไปก่อนเนาะส่วนมากมาแต่บนไหมคะเอาบนไปก่อนแต่เลขล่างนี่ขอแคนๆสั่นงวดว่างันกับแปดห้าตรงๆมันบ่อาจารย์บ่ได้ อันนั้นเนาะบ่ได้ลงคลิปเนาะเป็นอีกสูตรหนึ่งมันบ่
ตรงๆเลยตรงๆเลยบางอย่างเนี่ยได้แปดห้ากับแปดศูนย์มาบางอย่างเนี่ย
โอ้ สองตัวแคนๆเดี๋ยวเป็นคลิปหน้าเนาะค่ะเลขล่างเนาะ ล่างสองตัว
คลิปหน้าจะ
จ้ะ เอาแบบว่าไม่ต้องลงทุนเยอะนะ ลงทุนน้อยแต่ได้เยอะเนาะค่ะ
ครับ ครับ
เอาอาจารย์เส้นหนองคายเนาะค่ะขอเน้นขออ่าทวนตัวเลขคันบ่ถือกอ่ะอ่าทวงเลยเด้อค่ะอาจารย์
ครับครับ
อ่ะสองพฤษภาหกแปดนะคะแถวบนมีเจ็ดมีหกมีสามนะคะในตารางแถวบนตารางแถวล่างมีสี่มีแปดมีหนึ่ง แล้วก็วิ่งหกบน รองเจ็ดนะคะ ตัวแรกจับคู่หกสามหกสี่หกเจ็ด หลักเจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดสามนะคะเน้นที่หกเจ็ดแล้วก็เจ็ดหนึ่งแล้วก็เจ็ดสี่นะคะสามตัวมีสี่สี่หนึ่งเจ็ดสี่หนึ่งหก หกเจ็ดสี่เนาะค่ะเน้นสี่หนึ่งเจ็ดสี่หนึ่งหกเนาะค่ะ ว่างั้นก็เกือบแตกสามตัวแล้วค่ะ คันคัน
ครับก็บ่มา
แม่นเก่ามามันดังโพดเนาะ
สองมาหลายสองมาหลายโพด
สองมาเบิ้ลหน้าเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นเอาไปไว้หน้าแม่หกคันเป็นหกก็สิได้อยู่เพิ่นกลับหัวเอาเนาะ สองหกหก
ครับ
สองสองเจ็ดพะนะ เบ้ย เลขแหมคนสวยคนงามเพิ่นคือเฮ็ดจังซั่น เพิ่นคือขึ้นคือบ่เอาเก้ามาใส่ซั่นดอกว่า
ครับ
เนาะ
โอ้ยเก่ามาใส่กันเรียบร้อยเลยแหละ
เนาะ งวดนี้งวดนี้ก็ให้เข้าเด้อเอออาจารย์อ่าสลากสัญจรงวดนี้เนาะ อ่าศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ อ่าเลขที่หกสิบนะคะเลขที่หกสิบพระรามสี่ค่ะอาจารย์ สถานที่ตั้ง
ครับ
อันนี้ก็เลขมีบนมีล่างเด้อซีเด้อ ก็พิจารณาดู เนาะอาจารย์เนาะ
ครับครับ
อาจารย์ฝันดีบ่อาจารย์
โอ้ยบ่ได้ฝันเอียงเลยบ่ฝันดอกบ่ว่าสิเป็น มันบ่คันบ่ฝันฝันก็ มารับจับจ้า
อืม เนาะคันได้ฝันนี่ก็บ่บ่อันนั้นคือกันนี่ค่ะแม่นคือกันนี่อาจารย์เส้นลงค่ายก็ได้เนาะ ค่ะ เอาอาจารย์บัดนี้มีหยังบอก เอฟ ซี บ่อาจารย์
ก็ เฮาได้ลงเลขล่างบ่บางอย่างนี่
เลขล่างงวดที่แล้วบ่ค่ะ
ได้ลงอยู่นี่เนาะ
ลงอยู่ค่ะเลขล่างงวดที่แล้วก็คือเก้าห้าเก้าศูนย์
อืม นั่นแหละเฮาก็
ล่างวิ่งเก้า
ขอ ขอโทษ เอฟ ซี มันบวกผิดพี่น้อง
จ้ะ
มันบวกผิดเดี๋ยวแก้มือให้งวดนี้เอาสองคู่พอ
เอาเอาสูตรว่างั้นล่ะอาจารย์สูตรที่มันเข้าแปดห้านั่น
นั่นละนั่นละเอาบ่แม่นบ่แม่นสูตรตารางสูตรที่มันเข้าแปลหางานนี่ล่ะ
จ้ะ เอาล่างแข็งๆเนาะอาจารย์เนาะมันจังได้ง่ายซื้อลอตเตอรี่ก็ได้
ครับ
จังซี่อืมเอาแบบบ่ต้องกลับเลยเด้ออาจารย์
ครับครับบ่กลับคือบางอย่างเนี่ยบ่ได้กลับเลย
จ้ะ ค่ะเอาบัดนี้อาจารย์ได้เวลาอวยพรให้
เอา
เอฟ ซี แล้วจ้า
ครับ ก็บ่มีหยังหลายหรอกพี่น้องเอ้ยก็ ไอ้สงกงสงกรานต์ก็บ่ได้อยู่นำเขาดอก ก็ บ่มีหยังสิบอกดอกเนาะก็มีแต่อวยพรให้ เอฟ ซี ของโจพารวยนั่นล่ะ ให้ มีโชคมีลาภให้อยู่ดีมีแรงสุผู้ทุกคนเด้อครับครับสวัสดีครับ
ค่ะกราบขอบคุณมากค่ะอาจารย์ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะก็แนวทางของอาจารย์เซียนหนองคายเนาะค่ะคันเพิ่นเพิ่นเข้ามาติดต่อกันห้างวดแล้วเด้ เอฟ ซี ห้างวดหมายความว่าอ่าเวลาเลขเพิ่นเข้านี่เข้าติดกันห้างวดเนาะค่ะแล้วก็หลุดก็สิมีอ่าหลุดหนึ่งรอบหรืออาจจะหลุดสองรอบหลุดไม่เกินสองรอบนะคะก็จะมาเข้าใหม่เนาะค่ะ เดี๋ยวจะทำสถิติให้เบิ่งเนาะว่าเพิ่นจั่งใดควรตามแบบใดยังไงควรเว้นว่างหม้องใดควรทุ่มหม้องใดจั่งซี้แหมค่ะเนาะ ก็ อ่าขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อค่ะเป็นกำลังใจกับทางช่องโจพารวยนำแน่เนาะค่ะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องกับอาจารย์เซียนหนองคายเสนอเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะเป็นสื่อกลางในการหาซื้อหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดเนาะค่ะก็ขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ไผกดให้เนาะค่ะให้ถูกรางวัลที่หนึ่งหยิบจับสลากลอตเตอรี่ไทยสนับสนุนไทยเนาะค่ะถูกๆให้ถูกทุกๆรางวัลที่มีเนาะค่ะสำหรับ คลิปนี้ก็ขอตัวก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ